ไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูน้ำตกพาเจริญนะครับ เข้ามาจากถนนหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ที่นี่เป็น เตรียมการอยู่น่าจะยังไม่เสียเงิน ประทับตาตรงไหนอะครับ สองท่านครับ นู่นมองเห็นน้ำตกละ
เออมาไม่ไกลเนาะเออ ไม่ไกล ไม่ต้องใส่ไอ้นั่นเลยไม่ต้องใส่หมวกไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลย
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มันเป็นร่มไง ถึงแล้วถึงแล้วลานจอดรถ
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เติมขอเติมปาก สไปเดอร์เหมียว กาฟิล
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญแล้วนะครับ อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่จอดรถนะครับ พื้นที่จอดรถนี่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ ก็ขับมาจนสุดทางถนนเลยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถ มีบ้านพักอุทยานด้วยนะครับ อยู่ด้านบน นู่นตรงนู้นก็เป็นบ้านพักอุทยานนะครับ กับห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกัน แล้วก็การประทับตาก็มาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาประทับตอนตอนที่เราเดินออกมานะ นี่นะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เออเดี๋ยวออกมาค่อยมาประทับ โอ้ตรงนู้นก็มีห้องน้ำนะครับ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เหรอนู่นไปเข้าดิ อ๋อมัลเบอรี่
เบอร์รี่
<laughs> ก็ดูร่มรื่นดีเนาะ น่าจะเดินลงจากตรงนู้นได้ปะ
เต็งเต็งยังไม่เข้าใช่ไหม
ยัง เดี๋ยวไม่ปวดฉี่ มามาเดินลงจากตรงนี้เลยได้เลย
งั้นเดี๋ยวฝากฝาก
มานี้สิไม่เข้าฝั่งนี้เหรอผู้หญิงเนี่ย
เดี๋ยวจะฝาก
โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆครับดังมากเลยนะครับ อืม ไงขาเดี้ยงเป็น
โอ้
<laughs> ขาแข็ง
ลงตรงไม่ได้เลยค่ะต้องข้าม
เจอ ลงมาจากดอยมะม่วงสามหมื่น ถึงกับขาแข็งกันเลย บรรยากาศแบบร่มรื่นมานั่งพักผ่อนมานั่งอะไรดีมากเลย
ใช่เหมาะกับการ มีลานกางเต็นท์ด้วยตรงนี้
อ่า อ่าหนุนลานกลางเต็นท์ ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ดีแล้วเนี่ย
มีที่มีมีที่ให้นั่งชมด้วยอ่ะอืมแต่ว่า
เออ ไงได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วนะครับ เดินง่ายเดินไม่ไกลทางเดินราบๆปกตินะครับ ตรงนู้นก็น่าจะเป็นส่วนของร้านค้าสวัสดิการกับห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อน้ำตกก็จะไหลลงไปนู้นนะครับ สามารถที่จะเล่น ลงไปถึงนู้นได้เลยนะครับทานน้ำตก ตรงนั้นก็มีจุดพักนะครับ แล้วก็น่าจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับแต่เขางดใช้บริการอยู่นะครับปิดไว้ อืม นี่ครับคนมานั่ง ปิกนิกนั่งพักผ่อนทานอาหารตรงนี้เต็มเลยนะครับ ถึงแล้วน้ำตกพาเจริญนะครับจังหวัดตาก อำเภอพบพระนะครับ โอ้ แบบเป็นลาดลาดสวยเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะพาข้ามไปดูน้ำตกใกล้ๆนะครับ ข้ามตรงไหนได้ อือหือตรงนี้เลยข้ามรถ น้ำเย็นมากเลยนะครับ อืม น้ำตกสวยมากเลยนะครับ น้ำตกพาเจริญนะครับ มันจะเป็นลันๆชั้นๆแบบสวยมากอ่ะ เนี่ย มันเป็นแบบแนวเรียบแล้วลงแนวเรียบลงแบบมันดูดีมากเลยนะครับ สวยงามมากเลย แล้วคนนี่จะพามาดูน้ำตกพาเจริญนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากเลยนะน้ำตกสวยมากเลยอ่ะดูน้ำเต็มหน้าผาเลยนะครับ ซึ่ง เนี่ยของน้ำตกพาเจริญมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนแบบลันลงไปอย่างนี้นะครับ ดูครับสวยงามมากเลยนะครับ น่าเล่นมากเลยนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่อยากเปียกนะ เพราะว่าเมื่อวานเราเปียกน้ำฝนมาทั้งวันแล้วครับเอ้ยไม่ใช่น้ำฝนน้ำตกมาทั้งวันแล้วนะครับ นี่ คนก็มีมาเล่นเยอะเหมือนกันนะ พามาดูใกล้ๆนะครับ ถือว่าน้ำตกค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะถ่ายสามารถที่จะถ่ายรูปจากป้ายตรงนู้นก็ได้นะครับมันจะมีป้ายที่ชื่อน้ำตกพาเจริญนะครับมันก็จะมองเห็นวิวน้ำตกเต็มๆนะหรือว่าจะมาถ่ายตรงนี้ก็จะเห็นแบบน้ำตกอันนี้ชัดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละคนนะครับ ดูแต่กล้องต้องรอธรรมชาตินะครับถ้าแสงสะท้อนมากน้ำตกก็จะไม่สวยนะครับมันจะสว่างเกินนะครับต้องถ่ายแบบไม่มีแดดนะครับถึงจะสวยนะครับ อันนี้แดดมาแล้วมันก็จะสะท้อนแสงแล้วก็แยงตามากนะครับมันจะถ่ายน้ำตกไม่สวยต้องถ่ายแบบตอนที่ไม่มีแสงแดดนะครับ ถ้าเราไม่มีฟิลเตอร์นะครับถ้าไม่มีฟิลเตอร์ลดแสงนะครับ เนี่ยทางน้ำตกมันก็จะไหลลงไปเรื่อยนะครับเลือกเลือกเล่นได้เลยเด็กน้อยก็จะเล่นอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะน้ำมันตื้นๆประมาณหัวเข่านะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีพื้นที่ที่แบบไว้นั่งรับประทานอาหารนะครับ นั่งพักผ่อนนั่งดูเด็กน้อยเล่นน้ำตกอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศดีเลยนะครับที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับจังหวัดตากอำเภอพบพระนะครับ บรรยากาศแบบน่าพักผ่อนมากเลยนะครับ ถ้ามานอนกลางเต็นท์ตรงนี้นี่ก็คงจะได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยล่ะ เดี๋ยวเราได้เวลากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแวะประทับตาอุทยานกันก่อนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ น่าจะเป็นอุทยานสุดท้ายของจังหวัดตากแล้วครับ ที่ประทับตา ที่เหลือก็ครบแล้ว ไหนอะข้ามาจากไหน นู่นมีไม้อะไร แต่น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ ตรง
น้ำขุ่น
อืม
น้ำจากฝนตก
น่าจะเออ น่าฝนน่าจะเพิ่งตกหรือเปล่า ยังไง เดินตามเดินเหยียบก้อนหินนั้นไปอ่ะ ไม่ต้องเดินตามแนวหินเนี่ย
ก็เหมือนมีสะพานข้ามอยู่ตรงนี้
เหรอ
ใช่
มีปะ
นี่กล้วยสุกแล้วด้วย
โอ้โหกล้วยอะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้นะมีแต่ว่าตรงนู้น
เดี๋ยวตกต้วมเนี่ย <laughs> ไปข้ามที่ดีดีกว่าแล้วค่อยเดินนะ อันนี้เข้าไปอะไร เหมือนเป็นบ้านพักอุทยาน
นี่นี่ไงบ้านพักอุทยาน
เออทางขึ้นมาบ้านพักอุทยาน
คือบ้านพักอุทยานเป็นตรงนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาว่าอยู่อยู่น้ำตกข้างล่าง ถ้าใครสนใจ
ตรงนี้มีอยู่สี่หลัง
บ้านพักอุทยานหันหน้าเข้าน้ำตก
บรรยากาศร่มรื่นเนี่ย ต้นสัก จะนาบ้านพักก็ต้องถือของเข้ามาไกลหน่อยนะเนี่ย จอดรถแล้วก็ถือของมาไกลเหมือนกันนะ
เดินถือของไกลจอดรถให้จอดตรง
ก็นี่ไง มีลานนั่นไงลานด้านหน้าน่ะ
อ๋อเหรอโอ้โห
<laughs> มันก็ ไม่ได้ละ เนี่ยต้องมาจอดรถไว้ตรงนี้ไง คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ
เอาตักข้าวมานั่ง
เดี๋ยวเราไปขอเจ้าที่ประทับตาอุทยานกันนะครับ
น้ำอันนี้มันก็มีแล้ว
ขนมยังไม่กรอบค่ะ
ไปเติมขนมอยู่บนสำนักงานเดียว
เนี่ย มันก็ชอบเนี่ย
อ๋อเจอเสร็จแล้ว
นี่ อันเดียวเนาะหรือว่าสองอันอันบอก
กี่อันคะเอากี่อัน
เอาเอาแค่อันเดียวพอค่ะ
อันเดียวพออ่าแล้วที่
ไม่เผื่อพลาดอ่ะ
ฮะ
ไม่เผื่อพลาดอ่ะ เผื่อมันเลอะ
จะจะรักษาดีๆเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงไว้เลยนะ
นี่ไง
ขอบคุณนะคะ
เอาอันเดียวค่ะเอาอันเดียวเอาจะเอาอันเดียวอะ
เอาอันเดียว
อ่ะไว้ แกนั่นกระเจี๊ยบแน่ๆกระเจี๊ยบแน่กระเจี๊ยบแน่แต่ถ้าซองได้ในกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบไม่เต็มไม่เต็มเม็ดนะแต่ถ้าซองใหญ่ในกระเจี๊ยบเต็มปากเลยเด้อ
อุ้ยเป็นชอบเลย
มีสายมีคนฝาก
อ้าวผู้ช่วยอ้าวผู้ช่วยผู้ช่วย
มีซื้ออัปเดตจุดที่ไม่มีด้วยก็เลยหลายเด้ม <laughs> อยู่หน้าไหนอะครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สดที่จะร้อนคนขึ้นมาเยอะเลย คนมาเรื่อยๆเหมือนกัน
หมึกหมก
มันต้องมาจาก
อืมมันต้องกดน้ำมันหมึกน้ำหมึกมันบะหมี่เตี้ยน้ำหมึกมันจะหมดละ ต้องสั่งน้องอิ๋วเขาซื้อมาใหม่
ก็ออกไป ทางแยกแล้วไง เราเลี้ยวขวาก่อนเราเลี้ยวซ้ายก่อน
อ้าวนกเอ้ยเซน
อืม
อืม ยังไม่ได้ลายเซ็นเลย
อ่า อ่าค่ะ
ขอลายเซ็นด้วยค่ะ
นกเอ้ย
มันต้องพับนะ
ครับเตาเทียน อ่ะเราก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ จะไปต่อที่ถัดไปนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว
แพ้ทางลงจริงๆนะ
<laughs>
ทางขึ้นยังพอสู้นะตอน
ก่อนหน้าน้ำตกพาเจริญ
ทางลง